สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจำจะพาทุกคนไปพบกับมือถือสุดคุ้ม ที่ทุกคนจะได้เต็มอิ่มไปกับความบันเทิงจาก หก แอปพลิเคชันจาก Truemove H ค่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ สามารถดูหนังได้ ดูทีวีได้ค่ะ ฟังเพลงนะคะ แล้วก็ยังสามารถฟังวิทยุได้อีกด้วย ที่สำคัญนะคะ ยังสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กได้ โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลย แล้วก็ยังมีฟังก์ชันตัวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวละค่ะเอาล่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปพบกับสเปคของเครื่องโดยคร่าวๆกันก่อนแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องคร่าวๆกันดีกว่าค่ะว่า Go Live เครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ เริ่มจากสเปคเครื่องคร่าวๆเลยนะคะ Go Live หรือชื่อเต็มๆว่า Go Live สามศูนย์สามหนึ่ง ค่ะ คือโทรศัพท์มือถือที่มีขนาดกระทัดรัดพอดีมือ เบาพกพาสะดวกค่ะ เป็นมือถือ สามจี เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก เล่นอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ เช็คอีเมลได้ ใช้งานง่ายด้วยปุ่ม สามจี plus มีกล้องสำหรับถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอค่ะ มีบลูทูธ แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ด้วยค่ะ Go Live มีหน่วยความจำภายในประมาณ หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์ค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับ Micro เอส ดี card ได้สูงสุดถึง สิบหก กิกะไบต์ค่ะ เมนูโทรศัพท์มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ มีฟังก์ชันดูหนังฟังเพลง และยังมีความสามารถอีกหลายอย่าง ใช้งานผ่าน เอช Application ค่ะ ตอนนี้ของมาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ไม่แกะไม่ได้แล้ว ตอนนี้ใจร้อนมาก เอางี้เริ่มดูที่แพ็กเกจกันก่อน แพ็กเกจตัวนี้จะมีสองสีนะคะ ก็คือมีสีชมพู แล้วก็มีสีเขาเรียกว่าฟ้าอมเขียวอะล่ะ แล้วพอเราเปิดกล่องออกมาเนี่ยข้างในจะมีนี่เลยค่ะ เริ่มนี่ที่ชาร์จแบต แล้วก็มีคู่มือการใช้ มีแบตเตอรี่นะคะ ชุดหูฟังค่ะ และที่สำคัญตัวเครื่องอยู่นี่เลย ลองจับดูแล้วนะคะ ตัวเครื่องจะเป็นสีดำด้านๆเนาะ แล้วก็ข้างหลังจะมีลายด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเริ่มใส่แบตดีกว่า ตอนนี้ใจร้อนแล้ว เอาล่ะ เริ่มแกะก่อน อยู่ด้านหลังนะคะ ที่แกะ อ่า หันฝาหลังออกมา เรียบร้อย แล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปเลยค่ะ ทางไหนเอ่ย เอาละ ชุบ เวลาปิดนะคะ นี่ กดเข้าไปได้เลย นี่ กดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เปิดเครื่องเลยดีกว่าค่ะ แล้วมานับพร้อมๆกันเลยว่าเจ้าเครื่องนี้ใช้เวลาเปิดเครื่องกี่วินาที วิธีการเปิดเครื่องนะคะ เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปกดค้างไว้สักประมาณ สาม วินาทีค่ะ หลังจากนั้นปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า วินาทีเท่านั้นเองสำหรับการเปิดเครื่อง มาดูที่สีสันของหน้าจอดีกว่า อ่า ถือว่าสีสันใช้ได้เลยนะคะ ชัดเจนทีเดียว ไหนลองดูซิว่าถ้าเรากดไปปุ๊บจะตอบรับเราเร็วหรือเปล่า นี่ไม่ธรรมดา ถือว่าการตอบรับกับการกดปุ่มของเราเนี่ยเร็วใช้ได้เลยดีกว่าค่ะ นี่คือตัวเครื่องด้านหน้า สิ่งที่ไม่เหมือนโทรศัพท์อื่นๆทั่วไปนะคะ คือเจ้าปุ่มนี้ค่ะ สามG plus เดี๋ยวช่วงหน้าจำค่อยพาไปดูว่าเจ้าปุ่มนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้เรามาดู body ของเครื่องคร่าวๆก่อน ด้านหน้าพาไปดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราดูด้านหลังดีกว่า นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีกล้อง เขาบอกว่ากล้องตัวนี้สามารถถ่ายได้ทั้งรูปทั้งวิดีโอ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อ แล้วก็จะมีลายอยู่รอบๆด้วยค่ะ เขาบอกลายตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะ สมมติว่าถ้าเราทำหล่นปุ๊บลื่นหลุดมืออย่างนี้ ลายนี้ก็จะสามารถช่วยให้เจ้ามือถือเครื่องนี้เนี่ยอยู่กับมือเรานะเดี๋ยวเราดูด้านบน ด้านบนตัวนี้นะคะ นี่คือช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ สามารถเสียบต่อกับเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ค่ะ นี่ก็คือไมโครโฟนนั่นเอง หลังจากที่เราเปิดเครื่องเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะเห็นหน้าเมนูทั้งหมด สี่ หน้าด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มดูแต่หน้าแรกก่อน หน้าแรกหน้านี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ H application ทั้งหมดที่ แต่ว่าตอนนี้หน้านี้เขาจะโชว์ไว้แค่ สาม แอปพลิเคชันที่เราเล่นกันหลักๆ ก็จะมี H Music ค่ะ มี H ที วี แล้วก็ H Radio อ่ะ หลังจากนั้นค่ะเมนูหน้าต่อไปนะคะ หน้านี้เขาจะเป็น โซเชียลเน็ตเวิร์กในนี้เขาก็จะมี Youtube มี Facebook นะคะ ที่เราเล่นกันบ่อยๆ แล้วก็ยังมี H application ที่ยังอยู่ด้วยก็คือ H Movie แล้วก็ H New นะคะ เมนูหน้าที่ สาม หน้าต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการจัดการไฟล์ปกติเลยค่ะ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพวกการตั้งเสียงวันที่ปฏิทินนาฬิกาปลุก หรือว่าการตั้งบลูทูธเรื่องที่เราใช้ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้อีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ในเมนูเหมือนกันนี่ก็คือกดไปที่ปุ่มนี้เลยเมนูค่ะเอาล่ะพอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าของ H Live ค่ะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมทั้งหมดที่เราใช้กันบ่อยๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าอันนี้มือถือทั่วไปเขาจะเรียกว่าล็อกหรือว่าบันทึกการโทรใช่ไหมคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมี My Life คือสามารถเข้า My Life ตรงจากตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็มี Message นะคะ แล้วก็มี Multimedia แล้วก็รูปภาพ อย่าง Multimedia เนี่ยเราก็คือสามารถเข้าไปดูไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว ภาพวิดีโอ หรือว่าเสียงที่เราอัดไว้จากปุ่มนี้ก็ได้เลยค่ะ Go Live เครื่องนี้ค่ะจำได้ข่าวมาว่าราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เขาบอกว่ายังมีโปรโมชั่นที่จะคืนค่าเครื่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย คุ้มๆนะคะ เพราะว่านั่นหมายถึงว่าถ้าจำซื้อมือถือเครื่องนี้มานะ เหมือนกับว่าจำได้เครื่องนี้เนี่ยไปเล่นฟรีๆเลยละค่ะ แล้วเดี๋ยวในช่วงต่อไปจำจะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึกกับมือถือสุดคุ้ม Go Live เครื่องนี้กันต่อค่ะ